กด,ดีครับพ่อแม่พี่น้องดีเกินป้าผมนงวิวรนแทดูดีเกิน,น,น,กนจะน,นี่วิวดิคักขนาดพ่อแม่พี่นอ้องเ้ยเนาะครั้งแรกในชีวิตเดอ้อได้มานน่เดอ้อป๊าแม่นำอย่างเด้อนี่นำเตือนสามาก็เห็นนำได้ช่วยช่วยอยู่ สวัสดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องจกักเต้ยวไม่ไหวกระบ,บูคือการนูชิมีได้แบบนี้สวัสดียามเช้าเช้าพี่น้องเนาะวันอากาศดีคักบ้านน้ดดนนองมิกปากซองเดนนาวนี่คือหมองข้าผักข้าวเส้าเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นจังไะลูกหม่องนางเนาะสวัสดีประดุ่งก่อนหันหนามานำ้ำ เอาลงนอนลงนอนลงด้วยหานอนลงดูวยวิวี่อันน้ำอันเดียวนอนลงอันน้ำอันทีเร้อยเรือยเรื่อยเนาะหานอนอีกเพิ่นเดลยบรรยากาศคักขนาดเด้อแม่พี่น้องเนาะพาน้องวิวี่เจนนี่มาเที่ยวมาเนี่ยปวดเตียงพามันเที่ยวปากเซปากซองเด่นนะบไปได้ดุมันมีเกือบมันจีนันมันจีคัดตีนเดี๋ยวบอไปใส่บ่รุงบ่รุงหัน วังดือนคือพอเตียงยาเนค่ะมันไตามาเลยค่ะทากบอทากบอคือทากนี่ก็จกักคือกันระวังดิน้วนตื่นนะบอไม่น,นี่นะอวนนขี่หงพเพิ่นได้ด้วแนะหนหงพเพินน่นนะเพินห้องนี่หงเอาอยู่หงเพิน,นหงเขะลูนอน Chắc mưa biểu diễn mưa rồi, bằng hành nạm Ui đi đi, kê mà đâu Khác bộ rụp Bà, mẹ bằng đuôi Ừm, tụi bà nghe nữa A bà cuồng cuồng dù A bà cuồng cuồng Bà khe, a bà cuồng dù, kín nín nổi chắc Nên bà bà đi kín ăn mà hưng đây. Nên mẹ dù, mẹ bà แม่นบ่ะอืเย็นคักเนาะมาอลมบรรยากาศเนาดีคักขนาดเล็นต้นเนแต่ต้นไม้ต้นต่อบนนั้นเนี่ผู้พาผู้ผักผู้เขานี่ผู้ผาเลยวผู้เขามีควันขึ้นนวิวิเยบงเนาะเห็นอยู่ว่าปลาล่งเงยนูฟูฟูฟูู้ล่งฟูอู้วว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  mình trên này non vừa tỉnh tỉnh tới uể phờn uể phờn tới khi tỉnh tỉnh bừng hiên mình đi nhút trong hiên một bữa nưng nó chụp mình một súc bữa nưng hại P'long này nó đèo mình nhảy mỏng thai hụp thai nhàng cả khắc nó đi nạm P'long ấy, mà mình đi cả này Nào hên, nóng hén, nào. แม่น้ำยนะังอยู่นี่ใจแค่แค่น,คน้ำนะใช้เพื่อเตียงมาเป็ดนะขี่เป็ดอยู่ทางแรงพุ่นบ่ลยังทางพุ่นจะขี่เป็ดผู้ผู้ไก่ผู้มองกระท่อมกระแถมหลังคาสีแดงพุ่นหนุ่มจะมีอะไรแมนจริงๆเหร <laughs> อแมนจริงๆเหรอขากเนาะ มันจะจะกปะมันร mm, ัอชีพคักบํารกมาเที่ยวน่ะมวนดิว่น้องวิวไปว่ะมวนหมาเงี้ยนะดูบึงได้ไหมนะ Một mấy cái cài bụng cây tốt tắp bê sông hồng sắm mong mắm mọi người mọc tàu mọc tùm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  tàu mọc tàu mọc tàu mọc tàu tàu mọc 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 เจะจะใส่ซิบุไรด้อค่ะเจือเออย่างโน่ฝากมาให้ก็แต่โดนได้เพิ่นยังหน้อยเพิ่นไม่น้อยหรือมาใส่เพิ่นใส่เอาไว้ตู้พับไว้ตู้หรอหาวเห็นเมื่อวานนี่ก็เลยไปขนตู้เสื่ออันคิดชิบงคิดชิมาตเพิ่นอันตั้งอะไรสุดเราไปซื้ออะไป้าซื้อชุดมาให้เมื่อนั้นโอ้มาเริ่งในตู้ในอย่างพอเตียงมันชื่อมาให้แต่ตอนไปยังน้อยชุดมันใหญ่นะ กระเพาบกระเตียงแ่นดุบอ่ะกับเพ่งแล้วเพงสิพามาเทียวสดุเพงเบิดไม่ไหวกะเพ่งกะเพียงเต็นดูเต็นให้ปารู้มึงไงวันนี้แม่สิถามามดุตะฮะดวเอ้ยดิว เอออยากไปทังนั้นติ๊กเียินบ่แไม่ถามนะค่ะกี่มงจุจ้งจ้งจิงจิงจ้งจิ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 งจดงจิงจิจิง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 จสวัสดีครจบสวัสดีครับจ ปาลุงคนไทยมากจ้ะ <nosotros>, <t> ี่นังมอกินกาแฟวิววิวค่ทวิวนี่นางโตหน่อยวิวนั่งชิวๆนี่นังดุดงามงามมือเป็นงามงามเดี๋ยวบ้านมีเนาะบ้านนนนคืนขึ้้้้้้น้้อ้้ได้ิน Cái không? <laughs> ok, nó có nơi phải tây. Bi cộng cái nào. Món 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 bò Bò món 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 เจ้าพ่อพื้นนี่ค่ะเจ้าพ่ื้เด็ดซุปเตเตกหน้ากระเตกจะใช้วาเนียจ้ะอุ่นมาเสือนกอุ่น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 เป็นนวมเลยข้างในอาทงตีนมอด้ามากบ่ล่ะห้องของเพิรนอะเพิ่นนอนอยู่เพิ่นสีหายอันที่ของข้านี่แหละเดี๋ยวขาก็เข้าไปในได้มันหนาว จะน่งมีใบจะแปมหน้ามั้ยนี่นี่ตัวนี้แดดของขามนี่ตรงกห้องข้ามนี่ผ้าเตียงนอนนี่เผ้าเตียงนอนนี่กำลังเจนี่อ่าท่านดื่มตื่นนอนเจนนี่แกผ้าเจ็บปะกเลยม่หวนไม่หวนที่อยู่ห้องได้มีคนไกลๆกูจะถ้าคลิฟจะอันนั้นนางยางจะมาปีนดูแต่าคลิปงามๆนางยางงามๆนี่ มีแต่ปลาลุงผักมาหายทั้งนั้นเลยค่อยๆเชียงรังนี่ลูกคนนอนเลยลอยปันเคปวดเฉืยบขาดเลยลูกเฮ้เจ็บเจี๊ยเลยเฉืยบขาดไม่เชือนุ่งเนี่ยเมย์ไปมาหลายตัวเลยเสืเงี้ยนะเมย์ไปมาสองตัวนึงเมย์ไปมาสองตัวนึงเสืเงี้ยสามตัว่ะ แบบว่าลมกับใบแห้งเนาะลมบ่แห <t og> ้งแต่วันบังแบบต้นไม้ต้นตอกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตกเรทุกโอ้ยซากลุงหันได้กิ่งลุงน้ำโอ้ตัวแข่งบกินอดมาหนีิฝนตกแต่งแบบอย่างงามเนาะกัดค่ะกอ่งแขกลอยไปเลยไม่ร้อนเนี่ยใส่น้ำไหลไปแล้วไม่ไหลย้อนกลับคืนมาแล้ววิ่ chú gặp sơn sao đi <laughs> đi các mẹ bay phần nói mi anh năm đột chinh năm nong đi mà đại mi mi kẹ mi kẹ năm mi hay bưng năm phải để bay năm năm ui ui mi vô แน่ไม่ไหวว่าจะกินหวานเด้อมันเย็นเนนด้อไปโรงเรียนเมื่อไหร่กินแต่ของหวานขนมลูกกระตาผ้ปูเตียงสิพาไปกินเป็ดไช่ไหวิวเป็เป็ดจ้ะไม่ไหวยม่เหน้องเป็ดแน่ี๋ยวผ้าปูเตียงจอดนี่แล้ววิวเดียวน่ะ,ระเราพอเตียงก้นรถพอเตียงเห็นไหมเห็นไหม แม่เที่ตอนกไ้่นี้ตะกี้เราไม่มงเจาะเนาะตรงลงไปเจาะจะดุมพออีดาหิวข่าวแล้วบ่ลูกยันมีวันห่งก่อมันีวันห่ง บาหลังหลังแมวเอหอยซี่ไม่บอกนะบ่เจ้าบ่แม่จะใส่ชุดกีฬาวันหยังบันบันชุกเออมันชุกดูมันนี่นี่บันชุกมืออื่น่ะบันเสาหื้มบอกให้ยุดเธอหนึ่งเจ้าแน่ขอสาวคู่ยุ่ยบ่หรืบ่ขอยุดมือนึงสิบอ่ะในระบายไหนมือจันเจอกันเด้อสิบอ่ โอเคไปมุ่งเพียนน่อสาวคู่ชอตในงนโดวมันน,มนี่ไม่ไปจีนทานแพะเกง่งแพะเก่งในมุ่งเพียนน่ะนึ่แพะเก่งที่ชุดอึมแพนับนจะดีไห i, มกับจะอันนับเดือนให้ป้าลุงพังดูเดือนอย่างีา้ตั้งใจว่าลูกอะ่ออะเล่าอ่ะอาอะไรก็กกได้เล่เาแล้ว

บางสามนี่คือบ่เราตัน่ได้หน่อยชิต๊ะอ่านเดือนแับนี้เดือนด้วยค่ะบางนะ bỏ chưa được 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 ăn được chưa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  nàng luôn, nàng ở à, nào, nàng khăng nào đó, yeah. nàng nàng tôi này, nàng ở hà nàng ok, đẹp, đẹp nhíu này, một, hai, ba, nhíu cái kiểu vui, à, hết, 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 F, hết, F, Điều con không có hết, à, này, hết, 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 เลยเลยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอุ้ยยืมานนิท่าหยุดดูอ่ะนั่งนูลานนั่งขอบนูนั่งรถบ่เป็นยังนั่งรถนั่งนี่ก็ได้นั่งนี่เิวนั่งนี่โอเคไม่ใช่ใบถ่ายหนามีหนาโอเคเลยเลยเจี๊ยบชมหน่อยงามงายไหนมีกุ้งชุ่มมาเลย

น่นนี่เด้อเรือหันหลังพูดเด้องม่ยใบสิทายน้ำเดือยืดมันนี่ดุไปค่ะค่ะโ้ยบริบทงพุดนาะเป่น้องเดียวาุหน่มีทางอยาขึ้นนี่ทุกเพื่อนเป็นมาเด้อม่ใบิดเขาในเรื่องมียยันเขะไปิแน้ำไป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 ราไปด้ว่าโอ้มืนี่คนคิดดือนปดู โอเคน้องเมฆพี่น้องเยาบรรยากาศนิ่มเ้าเยู่หม่องพักหม่องเศร้าห้องยู่ปักซอกเดนน้ำบานน้องเมฆน้องมันนี่มาเทียบ้านน้องเมฆเด้อนาะสวยๆจังเลยกะสีไปเยี่ยมไปยามแม่น้องเมฆพ่อแม่น้องเมฆเนาะคอบครัวน้องเมฆเฮ้ยนี่เมาเลยมาดิวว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 อวไวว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 วเ đúng không nữa, ú khách tên này, hoàng luôn hoàng luôn, cao cao cao, cao cao, wow, wow, có nè, view đâu, mấy đứa, nó đứa หาหาแล้อเนี่นวิวตีนมาคักได้วิวนะมัได้บบบนน้ำถ่วมันเป็ดมันบดถ่วได้เรวิวมันลอยอะไรอยู่เนาะตีนมันลอยเห็นคือคนอยู่คักแ่นะเออไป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 อะไเข้างน้เริ่มมันเริ่มไปข้งขางน้ปลุกไปไปไปปลุกกันซะไปดิพ่อเตียงมาไปอันนี้เป็ดนี่มาจาชิคกี้กับพอเตียงนะบอกฮะโมเมนต์มาจันมีล้อพ่นนี่นะ เด็ดเลจักนิ้วตายเด้อัสสัมบีีุงกันหน้องบิวเอ้อย่าบากนักหรอืมมือน้ำแข็งมือน้ขเ้ยมานี่ไม่เป็นีดกรดกลับคุณมาคัดโค่ิอัสสับดตก็นุน้องบิว่าไม่ท่าเลยอสับดีก็อวู้นไปมันไปไกลเลยมันบุเห็นผู้แล้วมันมาอีกกอนอาสสมบัตดีกอ่าเบานกอม่บา เดี Bei, o, Hana, ๋ยวแล้วขนาดมะืมามะนานมอาจากหนอ่ะมาหนแ่มาจาเดกเลสวัสดีกันเฮยอะไรไ่มีใบขาหนในนานี่อัสบาดี่อน่กอนับเดไมนาได้ตกน้มเรเห็นพ่อเห็นแม่ได้ปะดี๋ยวเไปวัดน้องเมฆได้วัดน้งเมฆนะไปอัสบาสดีแม่บอกนะว่าไปไม่ยากไ เออไปกันเลยนพี่ปุยมาเล่นป่าหลายชั่มเห็นมหมลูกเอาไปบากันเดี๋ยวไปบาสบายดีนลูกไปเเน่ยสดีเออนังเรียนลูกมากนี้ไปบายเดกเด้อ